ฮัลโหล วันนี้นะคะนุกมาพร้อมกับไอเทมเด็ดที่บอกเลยว่าสาวๆ ห้ามพลาดค่ะ นี่เลยค่ะ Cosmo BB Gold Powder นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นแป้งพัฟที่มีส่วนผสมของทองคำแท้ 24K และ Mica ด้วยล่ะค่ะ เพิ่มความเงาให้ผิวหน้าแต่ยังคงความเป็นธรรมชาติช่วยคุมความมันนะคะ บอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยนุก love มาก เพราะว่าช่วยปกปิดดีมากนะคะ ที่สำคัญเนี่ยเนื้อเนียนมาก บางเบาสุดๆ แถมยังช่วยเบลอผิวและรูขุมขนด้วยนะคะ มั่นใจตลอดวันพร้อมช่วยปกป้องผิวจากแสงแดด SPF 25 PA บวกๆนะคะ และยิ่งเป็นวันที่เร่งรีบนะคะ นุกแนะนำเลยค่ะ แป้ง Cosmo BB Gold Powder ตัวนี้นะคะ ครบจบในตลับเดียวจริงๆค่ะ ที่สำคัญนะคะ พกพาสะดวกมาก ใครนะคะที่อยากมีผิวหน้าสวยใสบางเบาดูเป็นธรรมชาติ ไม่หนักหน้าแนะนำเลยนะคะ ดีขนาดนี้แล้วเนี่ยไม่มีไม่ได้แล้วนะคะ เอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะ นุกต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วละค่ะ สวัสดีค่ะ